อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ นะครับ เรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์นี้นะครับ จะให้พวกเราเห็นถึงองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรือ peopleware แต่สิ่งที่อยากให้พวกเราได้นะครับทำความเข้าใจกับมันดีๆ ก็คือการทำงานของตัว ซี พี ยู ตรงนี้นะครับจะทำให้เห็นถึงการเขียนโปรแกรมว่ามันมีความสำคัญหรือนะครับมันมีกระบวนการในการที่ จะเขียนโปรแกรมแล้วให้มันแปลความหมายออกมาให้เราได้ยังไง เพราะตอนนี้คุณใช้แต่โปรแกรมอื่น โดยยังไม่ได้หัดเขียนโปรแกรมของตัวเองเลยนะครับ บังคับให้วงกลมวิ่งจากนี้วิ่งไปชนนี้แล้วก็กระดอนไปในทิศทางที่คุณกำหนด แบบนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ ไม่ได้บอกว่าคุณทำงานตามคนอื่นที่เขาสั่งคอมพิวเตอร์ ตอนนี้คุณมีหน้าที่สร้างให้คอมพิวเตอร์สั่งสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามตัวคุณ แต่ต้องเข้าใจหลักการการทำงานของ หน่วยประมวลผลให้ดีๆก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับตามที่ผมนะครับเขียนเอาไว้ตอนเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ ผมบอกว่าคอมพิวเตอร์มีอยู่สองส่วนนะครับ มีอยู่สองส่วนหลักก็คือส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ ส่วนที่สองคือส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ แต่ผมลืมไปอีกอันหนึ่งคือส่วนที่สามคือส่วนที่เป็น peopleware นะครับ หรือข้างล่างนี้เขาใช้คำว่า lifeware lifeware คือ computer user นะครับ บอกว่าเป็น computer user แต่ผมไม่อยากให้พวกเราใช้คำว่า computer user ผมอยากให้พวกเรามองดูว่า lifeware หรือ peopleware คือทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การมีและการใช้งานได้ของ คอมพิวเตอร์และแอปพลิเคชัน นะครับ เช่นตอนนี้คุณเกม คุณอาจจะเป็นผู้เล่นเกม ก็คือ Lifeware สักพักหนึ่งเกม คุณเป็นผู้เขียนเกม คุณก็เป็น Lifeware เหมือนกัน แต่มีหน้าที่คนละบทบาทเลยครับ คนเล่นเกมก็เป็น Player ผู้สร้างเกมก็เป็น Developer แต่ทั้งสองคนนี้คือ Lifeware เป็น เป็น ware ที่มีชีวิตนั่นเองนะครับ แต่สองอันนี้นะครับ องค์ประกอบก็ตามที่ผมเขียนเลยครับว่ามีเอ่อมีอุปกรณ์ต่อพ่วง มีถ้าเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ก็มีส่วนที่มันเป็นการประมวลผล นะครับ ก็มีส่วน Input ส่วน Process นะครับ แล้วก็ส่วน Output นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ก็จะมี System Software และ Application Software เป็นองค์ประกอบ เดี๋ยวเราไปดู ในสไลด์ต่อๆไป นะครับ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวระบบฮาร์ดแวร์ นะครับ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์คืออะไรล่ะ เป็นละเป็นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีนะครับ หมายถึงส่วนประกอบ หรือองค์ประกอบก่อให้การก่อให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นมันทำงานได้ นะครับ เช่นนะครับ บอกว่าคอมพิวเตอร์คือ นะครับ บอกว่าคอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่สามารถโปรแกรม นะครับคำสั่งผ่านอะไรครับ ผ่านอุปกรณ์รับ อุปกรณ์รับก็คือส่วน Input ตัวนี้ไงครับ นะครับ อุปกรณ์รับคือส่วนส่วน Input อย่างเช่นอ่ะเมาส์ ก็เป็นอุปกรณ์รับ คลิกเข้าไปคือคำสั่ง ดับเบิลคลิกหรือคลิกคลิกก็คือคำสั่ง แบบนี้เป็นต้น นั่นก็คือ รับคำสั่งผ่าน Input แล้วเอาไปประมวลผล ประมวลผลคือส่วนตรงกลางตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงก็ส่งออกมาแสดงผลในส่วน Output เช่นหน้าจอ ลำโพง ปรินเตอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นส่วนแสดงผลลัพธ์ นะครับของการสั่งงานนั้นเข้าไป นะครับ นั่นก็คือองค์ประกอบหลักๆของคอมพิวเตอร์มีอยู่สาม part part ที่หนึ่งคือส่วน Input part ที่สองคือส่วนประมวลผล part ที่สามคือ part Output นะครับ แล้วบอกว่าอาจารย์ครับอาจารย์ลืมไอ้ตัวกลมๆไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมข้างบนไหมไม่ลืมครับ มันเป็นส่วนประกอบของ part ประมวลผล นะครับ ก็คือ part ที่เราเรียกว่า secondary storage หรือหน่วยความจำสำรอง นะครับ หน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำหลักอยู่ไหน อยู่ในส่วนใกล้ชิดกับ ซี พี ยู หน่วยความจำสำรองก็คือตัวที่อยู่ไกลไปหน่อย ไกลจาก ซี พี ยู ไปหน่อย ไม่ได้บอกว่าไกลว่ามันอยู่เป็นกิโลสองกิโลหรืออยู่นะครับ มันอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ แต่มันไม่ได้ ปฏิสัมพันธ์กับโดยตรงกับ ซี พี ยู แต่นะครับ มันรู้สึกว่าเราสามารถเข้าถึงไอ้ตัว storage นี้ได้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูนะครับ สิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบนะครับ ได้แก่ส่วน input device นะครับ คีย์บอร์ด พวกเราเห็นอยู่แล้ว เครื่องอ่านบาร์โค้ด สแกนเนอร์ ไมโครโฟน จอย กล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องถ่ายรูปที่อยู่ในมือถือเราที่ให้คุณสแกนใบหน้าตอนคุณจะรับสิทธิ์จากรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ ว่าหน้าของคุณปัจจุบันนี้มันตรงกันกับหน้าที่อยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่า นะครับ เพื่อยืนยันตัวตน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือส่วน Input แทบทั้งสิ้น คีย์ เมาส์ไปไหนล่ะอ๋ออาจจะอยู่คู่กันกับคีย์บอร์ดนี่ก็ได้ครับ เมาส์คลิกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาก็คือตัว ซี พี ยู ซี พี ยู กับ RAM นะครับ ซี พี ยู ไอ้นี่ RAM นะครับ ซี พี ยู กับ RAM คือตัวที่อยู่ใกล้ชิดกัน นะครับ ใกล้ชิดกัน โดยเขาสามารถเรียกใช้งานผ่านอะไรครับ ผ่านระบบ controller ได้อย่างโดยตรง แต่นะครับ มันก็สามารถที่จะเรียกใช้ secondary storage ได้ผ่าน control unit นะครับ ผ่าน control unit เช่น ไปเอาข้อมูลจาก floppy disk ไปเอาข้อมูลมาจาก flash drive ไปอ่านข้อมูลจาก ซี ดี รอม ไปอ่านข้อมูลจาก hard disk นะครับ นี่คือลักษณะของความจำ สำรอง นะครับ โดยสรุปนะครับว่า ไอ้ RAM คือความจำหลัก RAM คือความจำหลัก พวกดิสทั้งหลายแหล่ คือความจำสำรอง คุณอย่าไปสับสนนะครับว่าฮาร์ดดิสก์มันต้องเป็นหลักสิครับอาจารย์ ไม่ครับฮาร์ดดิสก์เป็นตัวสำรองของอะไรครับ สำรองข้อมูลที่เอาไว้เก็บ Input และ Output ของอะไรครับ ของ ซี พี ยู เขาจึงเป็นตัวสำรองไง นะครับ เป็นตัวสำรอง เช่น คำนวณแล้วประมวลผลแล้วสั่ง save save ลงไหน save ลงหลักเหรอ หรือ save ลงสำรอง save ลงไหนครับ เมื่อสั่ง save มันก็ save มายังส่วนสำรองที่คุณสร้าง Directory หรือชี้มาบอกว่าให้มัน save ลงไหน แล้ววันรุ่งขึ้นไปเปิดจากสำรองขึ้นมา ดันเข้าไปในหลัก ก็คือ ซี พี ยู อ่ะ ซี พี ยู กับ RAM ตัว RAM นะครับ โหลดจากละรองขึ้นไปหลักคือ RAM แล้วเขาก็คุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่สองคนเนี่ย อยากอ่านที่ไรก็ ซี ยู อ่านให้หน่อย แล้วเอามาเก็บไว้ใน RAM แล้วก็คุยกันกับ ซี พี ยู อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้น ไอ้ที่เราซื้อ ไอ้ที่เราติดตั้ง เอาที่เนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์อะไรต่างๆนานาคือสำรองนะครับ แล้วจากนั้นได้ผลลัพธ์ยังไงก็ส่งมายังมอนิเตอร์หรือจอนะครับ ดับเบิลคลิกแล้วเปิดแอปพลิเคชันนั้นขึ้นมาแสดงบนหน้าจอ นั่นก็คือแสดงบนหน้าจอ ถ้ามันมีเสียงดังตึ้งก็แสดงออกทางลำโพง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บน ดิส ที่อยู่บนอะไรครับ ที่อยู่บนระบบคอมพิวเตอร์ นะครับ ตัวหน่วยความจำหน่วยประมวลผลนะครับหน่วยประมวลผลมีอยู่เป็นเป็นชุดนะครับหรือมีหน้าที่ในการอะไรครับประมวลผลหรือตีความหมายตามที่เราต้องการ ตามที่เราเขียนโปรแกรมเอาไว้ นะครับ แล้วนะครับ นำไปคำนวณ นะครับผ่านสองตัวผ่านตัว เอ แอล ยู ตัว หน่วย คำนวณทางตรรกะส่วน ซี ยู ควบคุมกระบวนการ ควบคุมกระบวนการกระบวนการอะไรบ้างล่ะนะครับกระบวนการเช่นบวกลบคูณหารเปรียบเทียบ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเครื่องหมาย มันจะรู้ครับรับข้อมูลตัวที่หนึ่งรับข้อมูลตัวที่สองรับเครื่องหมาย แล้วเอามาจัดกระทำกันก็ผ่าน เอ่อ เอ แอล ยู นะครับ ส่วน C โทษทีครับ หลุดไปไหนล่ะ ถึงไหนแล้วครับ อ่ะโอเค นะครับส่วน ซี ยู นะครับอ่ะ ส่วน ซี ยู ก็มีหน้าที่ในการอะไรครับควบคุมนะครับควบคุมการทำงาน ของ ซี พี ยู กับ ส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับกับส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อ่า โอเคถึงเวลานี้แล้วนะครับอ่าก็เช็คชื่อผ่านฟอร์มที่ผมส่งให้นะครับโดยมีหน้าที่อะไรครับควบคุมการรับข้อมูล นะครับควบคุมการรับข้อมูล นะครับควบคุมการแสดงผลข้อมูลผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะครับผ่านอุปกรณ์ต่างๆและควบคุมการทำงานอยู่สี่ขั้นตอน หนึ่ง อ่านเฟรดก็คืออ่านข้อมูลเข้ามา decode การแปลความหมายให้ให้คอมพิวเตอร์มันรู้ว่านี่คือเครื่องหมายเพื่อทำการบวกกันนะลบกันนะแล้วก็ เอ แอล ยู คำนวณแล้วก็ควบคุมการไปแสดงผลหรือการจัดเก็บก็ได้ครับ นั่นก็คือลักษณะของอะไรครับนั่นก็คือลักษณะของการควบคุมซึ่ง นะครับก็มีอยู่สี่ฟังก์ชันนะครับก็มีอยู่สี่ฟังก์ชันหลัก นะครับตอนนี้นึกนึกถึงภาพของคุณคลิกเมาส์เปิดบนไอคอนบนหน้าจอเพื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเพื่อคลิกเมาส์เมื่อคุณคลิกเมาส์ปุ๊บ นะครับ เมาส์คุณวางอยู่ใช่ไหมครับ คุณคลิกเมาส์ปุ๊บ มันกลายเป็นไปสั่งให้ Input ก็คือการดับเบิลคลิกไอคอนนะครับ ดับเบิลคลิกไอคอน มันจะถูกเก็บ